รู้รักภาษาไทย
ตอน ขอวอกับฟอ
เขาไปไหนของเขานะ อ๋อ อยู่นั่นเอง ก้าวแต้ม ก้าวแต้ม ลงมาดูอะไรนี่แน่ หลับอยู่ได้ เรียกดีๆไม่ลง เอางี้ดีกว่า นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่
โอ้ยเจ็บนะเนี่ยโอ้โหอุตส่าห์มานอนหลับอยู่บนเนี้ยยังมาฟ้างเขาอีกอะ
อ้าว โดนเหรอ ขอโทษที ว่าแต่เมื่อกี้นี้ เธอพูดว่าอะไรนะ ฟางเหรอ ไม่ใช่ฟาง เขาต้องพูดว่า คว้าง
อ้าวไม่รู้นี่
คำที่มีวอแหวนเป็นอักษรควบต้องอ่านออกเสียงทั้งสองตัวเป็นเสียงควบเช่น ขว้าง ไม่ใช่ฟ้าง แขวน ไม่ใช่แฝน
แล้วพบกันใหม่นะคะ
รู้รักภาษาไทย